สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามชมในช่อง LTS ของเรานะคะสำหรับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์หวยลาวนะคะ ซึ่งหวยลาวของเรานะคะ จะมีตัวเด่นนะคะสองตัวแล้วก็ตัวจับอีกสามตัวนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ตัวเด่นของเราตัวแรกก็คือแปดนะคะ ตัวที่สองก็คือหกนะคะ แล้วก็ตัวจับนะคะ ตัวจับตัวแรกก็คือหนึ่งนะคะ แล้วก็สามค่ะ แล้วก็สองนะคะเอาละค่ะสำหรับเด่นวันนี้หวยลาวนะคะ ก็คือแปดกับหกตัวจับก็คือหนึ่ง สามแล้วก็สองนะคะ จับชุดวินของเรานะคะสองตัววิเคราะห์ออกมานะคะจับวินสองตัวไม่รวมเลขเบิ้ลนะคะไม่รวมเลขเบิ้ลนะคะ ก็จะได้นะคะทั้งหมด นะคะทั้งหมด สิบชุดด้วยกันนะคะสิบชุดด้วยกันนะคะ เอาละค่ะมาดูนะคะตัวแรกก็คือ นะคะหนึ่ง สอง แล้วก็ หนึ่ง สองนะคะแล้วก็หนึ่ง สาม หนึ่ง หก นะคะแล้วก็หนึ่ง แปด แล้วก็สอง สามนะคะ แล้วก็สอง หก แล้วก็สอง แปด นะคะแล้วก็สาม หก สาม หกแล้วก็สาม แปดนะคะ แล้วก็หก แปดนะคะจับชุดวินนะคะตัวเด่นก็คือแปดนะคะกับหกนะคะจับหนึ่ง สามแล้วก็สองนะคะได้ทั้งหมดสิบชุดนะคะสองตัวก็คือหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สอง สาม สอง หก สอง แปด สาม หก สาม แปดแล้วก็หก แปดนะคะ เราจะใช้ตัวเดิมนี้นะคะวิเคราะห์ นะคะจับวินสามตัวนะคะ จับวินสามตัวนะคะใช้ตัวเด่นก็คือแปด หก หนึ่ง สามแล้วก็สองนะคะวิเคราะห์เป็นสามตัวนะคะจับวิน จับวินสามตัวของเราในชุดนะคะในชุด จับวินไม่รวมเลขหามนะคะไม่รวมเลขหามแล้วก็เลขตองนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดสิบชุดด้วยกันนะคะก็จะได้ทั้งหมดสิบชุดด้วยกัน นะคะตัวแรกก็คือหนึ่ง สอง สามนะคะ หนึ่ง สอง หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง หก แปด สอง สาม หก สอง สาม แปด สอง หก แปด แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือสาม หก แปดนะคะได้ทั้งหมดสิบชุดด้วยกันนะคะก็คือ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง สาม หกนะคะ อ่าชุดสามตัวนี้นะคะเราจะคัดนะคะให้เหลือ น้อยชุดลงนะคะ เหลือน้อยชุดลงก็จะเหลือนะคะตัดแล้วก็จะเหลือแค่สี่ชุดนะคะ ตัดแล้วเหลือสี่ชุดนะคะตัวแรกก็คือหนึ่ง สอง หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง หก แปด สอง หก แปดนะคะเหลือสี่ชุดนะคะ ตัดให้สมาชิกแล้วนะคะเหลือสี่ชุดนะคะหนึ่ง สอง หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง หก แปด สอง หก แปดนะคะ สำหรับหวยลาววันนี้นะคะถ้าเด่นสุดวันนี้ก็คือแปดนะคะลองหกนะคะตัวจับนะคะเราจะคัดให้เหลือแค่หนึ่งชุดนะคะเด่นสุดนะคะของงวดนี้ก็คือหนึ่ง หกแล้วก็แปดนะคะตัวเด่นสุดนะคะของวันนี้นะคะหวยลาวก็คือหนึ่ง หก แปดนะคะ สมาชิกพิจารณากันนะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ ก็เป็นแนวทางนะคะสำหรับสมาชิกท่านใดนะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะเจอเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ